ทุกโข พาเลหิ สังคะโม คบคนพาล นำมาซึ่งความเดือดร้อน สวัสดีวันอังคาร คาถาเรียกเงินหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาสสันติ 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 โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน พระอาจารย์จวน กุลเชฏโฐ วัดเจติยาคีรีวิหาร วัดภูทอก จังหวัดหนองคาย ถ้ารู้ธรรมก็ขอให้สักแต่ว่ารู้ เมื่อรู้แล้วก็นำธรรมะนั้นมาฟอกซักชำระเสียให้สะอาด ใจเรามันสกปรกมานาน ต้องล้างเสียที อวิชชามันเยอะ มันหุ้มไว้จนหมดมิด เมื่อจิตใจหมดจดแล้ว รู้ด้วยสติปัญญานะ จิตใจเรารู้นั่นแหละ มันถึงจะปล่อยวางธรรมนั้นไป จิตผู้รู้ก็จะทรงอานุภาพด้วยปัญญาอย่างโดดโดด ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่ข้องแวะกับอะไร เป็นปกติ ใสสว่างเป็นจิตเดิมแท้ ทีนี้แหละอะไรที่ไม่รู้มันก็รู้ สิ่งไหนไม่อยากรู้มันก็รู้ มันก็ตื่น มันก็เบิกบานของมัน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านจึงต้องสอน เอาความโง่ของพวกเราออก เอาความดีใส่มาแทนให้ เราก็จงรีบไปปฏิบัติสิ เอามาแล้วก็มาวางไว้เฉยๆ มันจะได้ประโยชน์อะไรเล่า ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube จากช่องพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจ คณะผู้จัดทำขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้